พระขุนแผนมะรุมมะตุ้มรุมรัก ขอได้สารพัดนึก หลวงพ่อสาย วัดนามวิจิตรตะเคียนราม จังหวัดศรีสะเกษผู้สืบสานตำนานสายเวทเขมรโบราณขนาดแท้และดั้งเดิม พุทธคุณเน้นด้านมหาเสน่ห์เมตตา โชคลาภค้าขาย ให้มีอานุภาพอิทธิคุณสูงสุด ดังแก้วสารพัดนึก นึกอยากได้อะไรให้ขอจะได้ทุกประการที่ไม่เกินกำตนเอง และเป็นเสน่ห์แก่เพศตรงข้าม มีคนมารุมมาตุ้มรุมรักเราคนเดียว และยังทำให้เจ้านายรักเจ้านายหลง ขอความรัก เรียกคู่ครอง โชคลาภค้าขาย เจริญก้าวหน้าด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ขอได้ดังแก้วสารพัดนึกต้องไม่ผิดศีลธรรมวัตถุมงคลที่หลวงพ่อสายท่านได้อธิษฐานปลุกเสกด้วยมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์อันเข้มขลังมาก สามารถช่วยบันดาลได้อย่างมหัศอัศจรรย์ก็จะพบความสำเร็จ สร้างประสบการณ์ดีๆ ให้แก่ผู้บูชามากมาย วัตถุมงคลของหลวงพ่อสายแต่ละประเภทได้รับความนิยมสูงสุด เป็นที่เสาะแสวงหา